เอาละครับ สวัสดีไม่ได้รักนะครับ มาอยู่ผมแบงค์ปริญญากัน วันนี้เรามาอยู่กับเว็บ Mobox นะครับผมเป็นเว็บในการทำฟาร์มละกันนะครับ ถ้าพูดง่ายๆเนาะ ไอเว็บนี้นะครับ มันมีในการเล่นเกมฟรีแล้วก็ได้เงินรางวัลเนาะ โอเคนะครับ ผมจะพูดคร่าวๆเลย ในเกมฟรีมันจะมีทั้งหมดสามเกมนะครับ เกมแรกจะเป็นในการเทรดเหรียญนะครับ เหมือนกับว่าเรามีเงินในกระเป๋านะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านเหรียญ แปลว่าตอนนี้คือมีคนเล่นทั้งหมด หกพัน เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ เงินรางวัลเราจะได้ยังไงนะครับ แปลว่าสมมุติถ้าเราเอาเราเทรดแล้วได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับผมเนี่ยที่หนึ่งนะครับ เราจะได้มา สามร้อย สามร้อยบล็อกนะครับผมในหนึ่งบล็อกเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งบล็อกเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หก นะครับ ราคาตอนนี้เนาะ ก็แปลว่าสมมุติถ้าไอเหรียญอันเนี้ยคือมันเป็นเว็บที่มันเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญบล็อกนั่นเองนะเป็นเหรียญ M Block นะครับ รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่สิบนะครับ สิบ ก็ได้ โอ้ สิบ ก็ได้ถึงสิบ เหรียญนี่ก็ถือว่าโอเคนะ โอเค ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถมาเทรดกันได้นะครับ โอเคครับ อันต่อไปนะครับ เป็นหมี อ่า เป็นหมีกับกระทิงนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เล่นง่ายๆเลยครับ แดงกับเขียว แปลว่าอะไร แปลว่าเพื่อนๆคิดว่ากราฟนี้จะขึ้นหรือจะลง แค่นี้เลย ถ้าคิดว่าขึ้นก็สีเขียว ถ้าคิดว่าลงก็สีแดง โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็คือ ก็คือมันจะมีทั้งหมดสี่ point นะตอนนี้ผมอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ คนเล่นไม่เยอะนะเพื่อนๆ แล้วที่หนึ่งมันแค่ สามสิบสี่ เอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าระหว่าง ยี่สิบ เกมอ่ะ เพื่อนๆถูกขั้นต่ำจริงๆ ยี่สิบ เกมถูกแค่สาม point อ่ะ คือเราสามารถ cancel ได้นะครับ ถ้าเราพอใจ point อ่า ยี่สิบ เกมก็ หกสิบ point ก็ที่ที่หนึ่งแล้วครับ ได้ สามร้อย เหรียญละ ผมว่ามันเป็น สามร้อย เหรียญแล้วมันจะเยอะเกินไปไหม สมมติถ้าเป็นบล็อกอะนะครับ ก็คืออันนี้คือเป็นเงินรางวัลนะเพื่อนๆเป็นเงินรางวัลนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าสมมติถ้ามันได้อย่างนี้จริงๆ ก็คือ M Block นะครับ ต่อก็คือ หนึ่งจุดสี่หก เหรียญเลยนะ ก็ถือว่าเงินรางวัลก็ถือว่าโหดนะ เอาจริงๆเพื่อนๆ ตรงนี้ อันนึงนะ อันนี้เล่นอยู่ไหม โอเค อ๋อ โอเคนะครับ หน้านี้ก็ยังเล่นอยู่ปกติ เดี๋ยวเราไปอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้นะครับ สามารถเล่นได้สามครั้ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าไม่เล่นยังไงนะโอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยกันดีกว่าครับ สองร้อย เลเวล ตอนนี้ผมอยู่ มีคนเล่นเท่าไหร่เนี่ย ที่หนึ่งเหรอ อ๋อ นี่ไง เราคิดว่า long หรือ short โอ้โห future นี่คือใฝ่ฝันมานาน ขึ้นสูงงี้ต้องจัดอันนี้ไปสิครับ เออ ต้องจัด short ไปดีนะ ผมนะครับ อยู่ใน future มานาน ล้างพอร์ตมาเยอะนะ ยังไงก็ต้องลงนะครับ มันไม่มีขึ้นหรอกจริงๆ มันขึ้นสูงไปแล้วผมนะครับ อยู่ใน future มานาน ขึ้นไป ขึ้นไปลูกพ่อ ลูกพ่อขึ้นไป ลูกพ่อขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เมื่อกี้เราติดลบเยอะมากครับ เราติดลบไป สองพันสี่ร้อย อ๋อ เมื่อกี้ผมเข้าใจละ มันมีเวลาเล่นอยู่ครับ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้ที่เราขยับไหม ไม่ขยับนะ โอเคครับ มีเวลาเล่นเท่านี้ครับ ที่เราอยู่ แปดร้อยห้า อันนี้ครั้งสุดท้ายนะเพื่อนๆ อันนี้ครั้งสุดท้ายละ โอ้ ติดลบ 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 โอ้โห ผมก็ลงเกินไปเนาะ <laughs> ก็ลงเกินไปเนาะเพื่อน เอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับกราฟเหมือนกันนะแปลว่ากราฟมันวิ่งคล้ายๆกันอันนี้กราฟหนึ่งนาทีแน่ๆเลยครับวิ่งเป็นอย่างเงี้ยโลกของ future นะครับควรที่จะระวังระวังไว้ที่ดีใครที่ได้ที่หนึ่งอ่ะนะครับใครที่รู้รู้ไอ้ตรงนี้คือช่วยบอกผมหน่อยละกันนะก็คือว่าคือมันได้เป็นเงินรางวัลอย่างนี้จริงๆหรอครับคือถ้ามาได้อย่างนี้จริงๆผมว่าน่าน่าเล่นมากเลยนะก็คือสมมุติถ้าเราไม่ cut ตอนเนี้ยแปลว่าเราก็มีโอกาสที่ทำทำกำไรเท่าตัวนะถ้ามันขึ้นสูงส่วนตัวผมทายผิดนะจริงๆจริงๆต้องซื้อตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ผมว่าไปได้ไกลเว้ย สู้ขึ้นไปอีก โอ้ยาวยาวอย่างนี้ยาวมาครับ มาครับ cancel ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ short ขึ้นอีกรอบนึง เอากำไรเมื่อกี้กัน เอากำไรเมื่อกี้กัน <coughs> โอเคเมื่อกี้ได้มาแล้วก็กำไรหายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเคขึ้นมาแล้ว ขึ้นขึ้นอีกไปอีกมันต้องขึ้นแหละแท่งนี้เขียวแล้วอ่ะมันต้องขึ้นแล้วเพื่อน ยี่สิบหกวิสุดท้ายครับมา sideway อะไรตอนหนึ่งนาทีครับขึ้นดิดดิดขึ้นไปอีก ดิดขึ้นไปดิดขึ้นไปดิดขึ้นไปเพื่อนดิดขึ้นไปเพื่อน <laughs> เหมือนลุ้นจริงๆนะผมรู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนไม่เอาเงินจริงๆมาเล่นเลยเว้ยคือว่ามันมีเรื่องของอันดับแหละครับมันเลยทำให้เราตื่นเต้นแล้วเราสนุกอะผมว่าสนุกนะจริงๆผมไม่เคยเล่นเล่นอะไรแล้วสนุกอย่างนี้เลย ครับสองวิสุดท้ายได้กำไรนะโอเคครับสามเกมเรียบร้อยละ อ่าเรียบร้อยละเราอู้ อยู่ที่สองร้อย คือมันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ อ่ะหมดแล้วนะครับหมดแล้วจริงๆมันต้องรอ reset สามชั่วโมงหรือเปล่า คือว่าอันนี้คือผมแพ้แล้วใช่ไหม อันนี้คือผมจบแล้วใช่ไหมที่สองร้อยเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ก็คือว่าเราต้องเล่นเราต้องเล่นดีๆหรือว่ามันจะ reset ต่อวันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันมันเหลือสิบสามชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆอาจจะต่อวันก็ได้เอ้ยผมได้สิบสอง point แปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อกี้ผมชนะนะ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอซื้อขึ้นต่อแล้วกัน อันนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดเกมนะครับสิบเอ็ดเกม อ่าเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ตรงนี้เรามีเราติดลบอยู่ นะติดลบอยู่แปลว่าแปลว่าคือผมที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ยก็คือว่ายังมันต้องเป็นช่วงประมาณ สามวันนะครับเพราะว่าแต่แต่ละสามวันจะ reset หนึ่งครั้ง อ่าแปลว่าอะไรครับแปลว่าไอ้รางวัลพวกเนี้ยคือเราใช้เวลาเล่นทั้งหมดสามวันนะแต่คือผมมาในวันที่สามแล้วแน่เลยในส่วนตัวที่ผมเข้าใจนะครับเพื่อนๆ แต่ผมไม่เข้าใจว่าหมีทำไม ทำไม มันมีคนเล่นคือมันมันมัน point มันน้อยมากเลยนะเพื่อนๆถือว่าน้อยนะครับสามสิบสี่เนี่ยส่วนตัวคือผมเล่นไปแค่ไม่กี่เกมเอง ได้มาสิบสองแล้วเนี่ย <coughs> มันยากตรงไหนใช่ไหม ถ้าเราทายถูกมันก็ไม่ยากหรอกครับ ขึ้นไปสี่เลยลูกพ่อสี่แล้วพ่อจะคัดเลยอย่าบอกนะมันมีถึงห้ามีหรอเฮ้ยสุดๆเลยเนี่ย โอ้สุดๆเลย จริงๆจริงๆขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกขึ้นขึ้นดึงเชือกให้มันแรงๆหน่อยดิกระทิง จะเป็นกระทิงนะเว้ย กระทิงไปกระทิงไป เมื่อกี้สามแล้วผมจะเอาอะเนี่ยครับมันจะมีความลังเลนะสี่ก็อยากได้ห้าก็อยากได้ แต่สามกับสี่นี่มันห่างไกลกันมากเลยสามจะอยู่ตรงนี้นะครับจะไปเชื่อป้ายมันมากนะเพื่อนเราต้องดูจุดไอ้ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขอขอ cancel ก่อนแล้วกันอ่ะได้มาสาม point ขยับขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วครับอ่ะประมาณนี้เพื่อนๆนะครับจะไม่ได้เสียเวลามากก็ใครที่อยากจะลองเล่นก็ลองมามาลองเล่นกันดูนะครับอันนี้เล่นฟรีนะแต่ผมมาเข้ามาในวันที่สามแล้วมันจะเล่นทั้งหมดสามวันมั้งครับสามวันก็คือว่า จะมีการเทรดไอ้ตรงนี้ให้งบอยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญไอ้ตรงนี้นะครับทั้งหมดยี่สิบครั้ง นะยี่สิบครั้งผมว่าถ้าหมดแล้วหมดเลยแปลว่าคือสามวันอะเราก็แบ่งๆดูว่าเราจะมาเล่นยังไงเนาะในส่วนตัวคือผมว่าเนี่ยเล่นง่ายเล่นง่ายสุดละไอ้ตรงนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เลยผมได้จบอยู่ที่สองร้อยสิบผมไม่รู้ว่ามัน reset ทุกวันหรือเปล่านะครับแต่คือมันอาจจะ reset ทุกวันแหละนะแต่คือผมมาช้าเกินไปละประมาณนี้ส่วนไอ้ฟังก์ชันอื่นๆนะครับอันนี้คือเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูแต่ถ้าผมศึกษาแล้วมันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาพูดกันนะครับโมโม่ฟาร์มแล้วก็ในส่วนของเงินรางวัลนี้จริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ขอไปศึกษาเพิ่มเติมกันละกันเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะมีนะครับแต่ไม่เป็น อี พี นะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายจ้า